สวัสดีอยู่ในบ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ อยู่บ้านก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยตัวของเราเอง มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปทุ่งนาอยู่บ้านค่ะ ก็เลย พาย่างเลาะหลังบ้านนะคะ เฝ้ารายการค่ะมื้อนี้ <laughs> เฝ้ารายการอยู่จ้า อันนี้หลังบ้านค่ะ หน้าฝนค่ะพี่น้องค่ะ พอหน้าฝนมาเป็นจั่งใด เอามื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้มันเหี่ยวๆ แต่บรรยากาศเห็นบ่คะ ก้อนเมฆโคโลเคเล เห็นไหมคะ อันนี้เอาด้านหลังบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดมีแท็งก์น้ำเด้นี่ <laughs> กบก็ใหญ่ค่ะ กบนี่เฮาเอามาปล่อยเลี้ยงมื้อวันที่ 4 พฤษภานะคะ มื้อนี้วันที่ 22 พฤษภา แต่กะโตใหญ่แล้วค่ะ เป็นจั่งใดแม่ใหญ่ เอาไว้แจ่วแล้วเนาะ เอาไว้แจ่ว ไว้เดี๋ยวอ่อม นี่แท็งก์น้ำแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องคะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด มื้อแลงออกไปทุ่งนาพ้อกันนะคะ มื้อนี้กะเฮากะย่างทักทายกัน พอหอมปากหอมคอเด้อค่ะเด้อ พอหอมปากหอมคอนะคะ ย่าง <coughs> บ่อยู่ซื่อๆค่ะ <laughs> คนมีค่าจะต้องบ่อยู่ซื่อๆ เฮ็ดพุ้นเฮ็ดพี้ มื้อนี้ มื้อวานนี้เพิ่นมีการพ่นควันไล่ยุงนะคะ ทางทิศตะวันตกก็พ่นเป็นที่เรียบร้อยละ อันนี้เดือนนี้รอบที่ 2 อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกมื้อนี้พ่นอยู่นะคะ มื้อนี้อากาศร้อนนะคะ ก็ใส่งอบป้องกันแสงแดด เดี๋ยวเบิ่งดอกอันหางนกยูงเด้อพี่น้อง หน้าบ้านแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่ ฝั่งนู้นผู้ใดผ่านไปผ่านมาเขาก็สิจอด ดอกมันสีเหลืองงามๆค่ะ สีเหลืองแล้วก็เป็นดอกหางนกยูง เดี๋ยวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์กำลังสิเพาะ มีเม็ดมันอยู่ 9 เม็ด 10 เม็ดนี่ล่ะ สิเพาะเอาไปปลูกอยู่ทุ่งนาว่า คือสิงามเนาะจั่งซี้นะ เอา อันนี้รองไม้เซลฟี่นะคะ เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นให้มา นั่นนะคะ เห็นดอกบ่คะ ดอกสวยมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าดอกหางนกยูงนะคะ แต่คนอื่นรู้บ่รู้นะคะ แต่สวยมากนะคะ แต่ต้นหนึ่งแต่ก่อนมีอยู่นี่มันตายค่ะ อันนี้ดอกสีนะคะ เขาเรียกว่าดอกอะไร ต้นหางนกยูงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เลลาวดีค่ะ ดอกเลลาวดี แต่เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์แดงสยาม วันเกิดแม่ใหญ่กาฬสินธุ์แฟนเพลงเอามาให้นี่ พันธุ์แดงสยามดอกลีลาวดีค่ะมันก็มีสายพันธุ์ของเขาอยู่ได้ นะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนานะคะช่วงโรคโควิดระบาดเนี่ย ช่วงโควิดระบาดช่วงโรคระบาดนะคะ บ้านนอกบ้านนานะคะแสงแดดแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ว่าดีอยู่เด้ดีกว่าอยู่ที่แบบอยู่ในเมืองแบบคนมันหลายๆบ่เว้นระยะห่าง ระยะห่างมันมาห่างกันบ่ได้ แต่เนี่ย นะคะ ถ้าอยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ อยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่าลืมค่ะอุ้ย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  โอ๊ย อยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะอย่ามองข้ามนะคะก็รอ กำลังใจจากมิตรรักแฟนรายการอยู่ 0857283917 นะคะ 0857283917 เบอร์นี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะอยากจะลงโฆษณา ประชาสัมพันธ์หน่วยงานห้างร้านบริษัทต่างๆนะคะซอยกันประคับประคองนะพี่น้องเนาะ 96.75 และ 88.00 เบาะแสเรดิโอค่ะนี่คือ สถานีวิทยุค่ะ <laughs> จังใดก็ฝากไว้นะคะ ฝากพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอาค่ะจังใดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะคะรถก็หลายนะคะ มันก็สิมี นี่มันก็มีดอกพุดนะคะ ดอกพุดเอาไว้ไหว้พระค่ะ ดอกพุดนี่เอาไว้ไหว้พระเฮาวันพระวันศีลเฮาก็บ่ต้องไปซื้อดอกไม้เฮาก็สามารถเก็บดอกพุด นะคะ เก็บดอกพุดเอา ไปไหว้พระนะคะได้เลย เห็นบ่อันนี้คือสิ่งดีๆที่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์พามาเลาะอยู่หน้าบ้านนะคะ เลาะอยู่บ่ได้ออกไปทุ่งนาแต่เลาะอยู่ให้เบิ่งช่วงนี้นะคะนี่ ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ เห็นไหมคะ ดอกไม้งามค่ะ รถก็หลาย รถก็หลายค่ะ นะคะ รถก็หลายนะคะ รถก็หลาย เฮ็ดไปเฮ็ดมานะคะ รถนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นสถานีนะคะเป็นต้นลีลาวดีนะคะ นี่ ต้นลีลาวดี อันนี้ก็มีซาเล้งของค่ะขายของค่ะ <laughs> มีขายของพร้อมนะคะ <laughs> รถก็หลายค่ะ รถก็หลายค่ะพี่น้องค่ะ รถหลาย รถมา รถมา รถก็หลายค่ะ เห็นบ่คะ คลิปนี้พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอานะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ ทางช่องพิมพ์คำว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็สิเห็นคลิปแม่ใหญ่เยอะแยะมากมายนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ในช่วงนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ